ซื้อตัวนี้มาด้วยว่า แล้วก็ตัวนี้ It's so fluffy I'm gonna die. It's so fluffy I'm gonna die. น่ารักมากเลยนะเนี่ยดูมันกระตุยน้อยอะผมพะโย้เลยเนี่ยอุ้ยหางด้วยนะงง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 โอ้เจ็บไหมฟูฟูฟลัฟฟี่กับฟูฟู ดี ฟูฟูช่วยแม่ขายของหน่อยได้ไหมเนี่ย บ๊ายบายฝันดีนะทุกคน Good night.